โอเคครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ คนเดิมเพิ่มเติมคืออ้วนขึ้น เพราะอยู่บ้านทั้งวันไม่ทำอะไรเลยนะครับ ไปไปศัลยกรรมมาแล้วนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนหน้าตาเล็กน้อยนะ <laughs> นะครับ ต่อไปครับ คราวที่แล้วจบคลิปที่สี่นะครับ คราวนี้มาดูคลิปที่ห้าหน้าสิบสองครับ เออ บางคนบอกเรื่องอะไรวะเนี่ย แม่นาคหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ เรื่องปีทาโกรัสนะครับ หน้าที่สิบสองครับ อ่ะ เรื่องเสาธงครับ เสาธงต้นหนึ่ง ข้อที่เคยออกข้อสอบโอลิมปิกนะ เมื่อชาติที่แล้วประมาณ สองสาม ปีครับ โคตรง่ายเลยครับ เขาบอกว่าเสาธงต้นหนึ่งตั้งอยู่ด้วยเสาสองข้าง ซึ่งมีน็อตติดอยู่สองตัว เนี่ยครับ คือคือเสาธงเนี่ย ในรูปมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ พอดีคนวาดรูปเนี่ยวาดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มันคือใครครับ มันคือพี่แป๊กนี่นะครับ มีน็อตอยู่ตรงนี้ครับ ติดอยู่สองตัว โดยน็อตตัวบนอยู่สูงจากพื้นเก้าฟุตครับ นี่ฮะเก้าฟุต ตรงนี้ลูกมองเป็นเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากอะนึกออกใช่ไหมเนี่ยตรงนี้มุมฉากนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็คือตัวเสา นี่เสาธง ตรงนี้คือปลายของมันนะฮะ ที่ธงชาติปักนะครับ นายสำราญต้องการทาสีเสาธง ก็เลยหักมันลงมา แต่จริงมันตั้งตรงนี้ครับ แล้วหักมันลงมาฮะ แล้วทำให้ยอดกับโคนห่างกันสิบสองนี่ฮะ ยอดกับโคนห่างกันสิบสอง โจทย์ถามว่าเดิมๆเสาธงนี้สูงเท่าไหร่ ครูแบ็คให้ตรงนี้เป็น x นะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ถ้ามองเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก x จะยาวที่อะไร ที่สุด เพราะอยู่ตรงข้ามมุมฉาก ถ้ายาวสุดก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วนักเรียน ถ้ายาวสุดปีทาโกรัสก็สูตรอะไร เนี่ยนะครับ พวกมอญมันพูดกันอย่างเงี้ย สูตรบวกครับ ถ้ายาวสุด คิดเลขนะครับ เก้าสองเท่าไหร่ครับพี่ เก้ากำลังสอง แปดเอ็ด สิบสองกำลังสอง ร้อยสี่สี่ รู้ได้ไงพี่แบ๊กแก่ขนาดนี้นะครับ แค่นี้ไม่รู้เออแปดเอ็ดบวกตรงนี้ได้สองสองห้าครับ อะไรวะกำลังสองได้สองสองห้า ง่ายนิดเดียวครับ เลขที่ออกสิบห้าครับ ดีใจจังเลย ตอบสิบห้าไม่ใช่ครับ ลูกนึกหลักความจริงนะ ถ้าเดิมเสาธงมันมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราได้ x สิบห้าเนี่ย พอลูกเอาไปตั้งตรงๆเนี่ย มันจะสูงจากพื้นเนี่ย ต้องบวกอีกเท่าไหร่ บวกอีกเก้านะครับ เพราะนั้นตอบเสาสูง เสาสูงจากพื้นนะครับ สิบห้าบวกเก้าครับ ได้ยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบสี่ฟุตครับ นะครับ ต่อมาครับ เปิดมาหน้า เอ้ย หน้าเดียวกันนี่นะครับ ตลกแล้วฮะ หน้านี้จะให้ทำเป็นการบ้านเล็กน้อยนะครับ เขาถามว่าข้อไหนเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากบ้าง ข้อไหนเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากบ้าง ซึ่งถ้าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขนี้ครับ ถึงจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก น้อยกำลังสองบวกกลางกำลังสองเท่ากับมากกำลังสองนะครับ ข้อที่หนึ่งครับน้อยคือใครครับคุณพี่ น้อยคือหก บางคนบอกว่าน้อยคือแม่หนูค่ะไม่คนละเรื่องครับกลางคือแปด สิบ น้อยกลางมาก นะครับเรียงเลขให้ดีน้อยกลางมากน้อยกำลังสองหกหกสามหก กลางกำลังสองแปดแปดหกสี่ มากกำลังสองสิบสิบเป็นหนึ่งร้อย แล้วลองเอาคู่นี้บวกกันดูว่ามันเท่ากันไหม สามหกบวกหกสี่ได้หนึ่งร้อยไหม หนึ่งร้อยถ้าเท่ากันก็แปลว่าเป็นไปตามกฎของปีทาโกรัสก็คือเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากครับ ถ้าไม่เท่าก็กากบาทว่าไม่เท่าครับ นะครับอย่างเช่นข้อที่สองเนี่ยสี่หกแปด สี่ลังสองสิบหก หกลังสองสามหก แปดลังสองหกสี่ สิบหกบวกสามหก ห้าสิบสองห้าสิบสองหกสี่เท่ากันไหมไม่เท่าไม่เท่าก็ไม่ใช่ปีทาโกรัสครับพอไม่ใช่ปีทาโกรัสก็ไม่ใช่สามเหลี่ยมมุมฉาก จะตายไหมข้อนี้นะครับไปทำเองนะครับหน้านี้ ทำไม่ได้เดี๋ยวกระโดดกัดคอผ่านโทรศัพท์ไปเลย ต่อไปครับหน้าสิบสาม หน้าสิบสามจดเสร็จไหม หน้าสิบสามคืออะไร คืออะไรคืออะไร อ๋อ เขาบอกว่าช่วยแสดงว่า เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก หมายความว่าไอเนี้ยไอเนี้ยตรงเนี้ยฉากหรือเปล่าช่วยแสดงหน่อยว่าเอ๊ะมันฉากไหมวะเขาไม่ได้ให้มาแต่เขาถามว่ามันฉากหรือเปล่า นะครับ ฉากหรือไม่ครับ เนี่ยตรงเนี้ยฉากหรือเปล่า โอเคไหมครับ อ่ะทีนี้ ถ้าลูกอยากรู้ว่าไอ้ไอ้รูปใหญ่นี่ฉากไหมเนี่ยเราก็ต้องรู้ด้านนี้รู้ด้านนี้แล้วก็รู้ด้านนี้แล้วดูว่าสามด้านนี้เป็นปีทาโกรัสตามกฎหรือเปล่าถูกไหมครับแต่การจะรู้ด้านนี้ก็ต้อง ต้องหาจากคู่นี้ก่อน แล้วการจะรู้ด้านนี้ ก็ต้องหาจากคู่นี้ก่อน ส่วนด้านนี้รู้แล้วว่าสี่สิบก็รอพิสูจน์อย่างเดียวนะครับเอาละ หา เอ บี ก่อนนี่ เอ บี เอ บี เนี่ยอยู่ตรงข้ามมุมฉาก ของคู่นี้ แปลว่า เอ บี ยาวที่สุด ตั้งสูตรเลยครับ เอ บี กำลังสองเท่ากับ สิบแปดกำลังสอง บวกยี่สิบสี่กำลังสองครับ อำนาจแห่งแหวนครับคิดเลข ผมบอกพี่แป๊กไม่เอาแหวนมาอันนั้นคิดเองก็ได้ครับสิบแปด สิบแปดครับ สามสองสี่ครับรู้ได้ไงครับแก่แล้วครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ครับห้าเจ็ดหกครับ บวกกันได้เท่าไหร่ครับเก้าร้อยครับ บางคนบอกคิดเลขเร็วจังเลยอ๋อนั่งจิ้มคิดเลขอยู่ครับแต่ลูกไม่เห็น บางคนบอกเอาจิ้มได้ไงเห็นมือสองข้างอ๋อใช้ตีนฮะ ถอดรูทเหลือสามสิบครับ ได้มาละ เอ บี อ่าด้านนี้ยาวสามสิบ เห็นไหมครับ ต่อไป เอ ซี ก็ด้านนี้ครับ ซึ่ง เอ ซี เนี่ยเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก ของคู่นี้ ก็จะเป็น เอ ซี กำลังสอง ยี่สิบสี่กำลังสอง สามสองกำลังสอง ยี่สิบสี่กำลังสองไหนพี่แบ๊กห้าเจ็ดหกจ้ะ สามสองกำลังสองแบ๊กพันยี่สิบสี่ค่ะโอ้คิดเลขเร็วเหลือเกินครับ เอ ซี เฉยๆแล้วจ้ะ เอ ซี กำลังสองเฉยๆแล้วจ้ะได้พันหกจ้ะ อะไรถอดรูทพันหกได้เท่าไหร่ครับได้สี่สิบจ้ะ โอเคไหมครับ สรุปครับ สามสิบ สี่สิบส่วนด้านนี้เท่าไหร่ครับ ด้านนี้ยาวห้าสิบใช่ไหม คราวนี้เราจะพิสูจน์ว่ารูปใหญ่เนี่ย มันคือสามเหลี่ยมมุมฉากหรือเปล่าใช่ไหม เราก็ต้องพิสูจน์สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเนี่ยครับตรงนี้เสร็จไหมครับ เสร็จนะครับ พิจารณาสามเหลี่ยม เอ บี ซี ครับ น้อย กลาง มากครับคล้ายๆหน้าที่แล้วเลยครับ น้อยคือใครครับน้อยคือแม่หนูค่ะคนละเรื่องฮะ น้อยคือสามเหลี่ยม เอ ซี น้อยคือ เอ บี ครับ สามสิบ กลางคือ เอ ซี สี่สิบ มากคือ บี ซี ห้าสิบ พิสูจน์ว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากหรือเปล่า ก็ไปดู เอ บี กำลังสอง บวกกับ เอ ซี กำลังสองครับ ว่าได้เท่าไหร่ นะครับแล้วไปเทียบกับด้านมากคือ บี ซี กำลังสองว่าเท่ากันไหม เอ บี เท่าไหร่ครับ เอ บี คือสามสิบ สี่สิบ ส่วนอันนี้ห้าสิบ ตรงนี้คิดเลขใหญ่ผิดนะครับเก้าร้อยบวก หนึ่งพันหกร้อย ได้ สองพันห้าร้อย ครับ นี่คิดเลขในใจเลยนะครับ คิดนอกใจไม่เป็นนะ ตรงนี้ก็คือ สองพันห้าร้อย เหมือนกันนะครับห้าสิบคูณห้าสิบ อันนี้มาจากเก้าร้อยบวก หนึ่งพันหกร้อย แสดงว่าอะไรครับ เพราะฉะนั้น เอ่อข้อนี้เป็นข้อสอบโรงเรียนนะ